อยู่ครับอยู่อยู่แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้โหวัดลอยมันครับ ครับสวัสดียามเช้ากับนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลาช่อนข้างทางนะครับขี่ลัดเลาะตีตามคลองไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี้จะเป็นชุดตะขอเทพเหยื่อเขียดสดนะครับวันนี้ที่เราจะใช้กัน เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ชมมากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราลอง แอ่งข้างหน้าดูนะครับนะ น้ำมันลดนะครับเนี่ย น้ำลดลงเยอะเลยด้วย ตีไล่ๆเอานะครับ อยู่ริมๆตีริมๆอยู่ด้วย มันมีตัวตัวไล่นะครับ ลองไหมนะครับ กัดครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ เป็นลูกปอกๆลองดูอยู่ไหม อยู่ครับ หนึ่งติ๊กอีก ยันต่อนะครับเขียดยังใช้ได้ต่อเมื่อกี้ตัวมัน ยังไม่เยินนะ เดี๋ยวผมลอง แนวริมตลิ่งตอนนี้ดูนะครับ ลากริมๆมาฮะ มีตัวขยับน้ำนะครับ เดี๋ยวลองออก ริมนี้ก่อน โอ้ยลงไปกัดเลยครับ น่าจะส่งไม่ทันนะครับ ลงไปมันกัดเลย อยู่ครับอยู่อยู่แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้โหวัดลอยมันครับ วัดปลาลอยแต่ไม่ได้ปลา <laughs> วัดลอยมาเลย ตัวไม่ใหญ่ อือหือถ้าสายไฟ ว่าเหยื่อไม่ตกน้ำ ครับกัดครับ ลอยมากัดเลย โดนครับ ผมจะวัดนะครับ ปึ๊บ ลอยเข้าดงครับ ได้ดงมาแทน อะไรครับเนี่ยวันนี้ ปลาไม่ได้
เราต้องเปลี่ยนแผนนะครับ อากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นชุดตะขอเทพใต้น้ำนะครับ มีลูกตะกั่วถ่วง แล้วก็มีใบสปรินต์นะครับ เพื่อเรียกความสนใจให้ปลามากัดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าชุด ชุดแบบใต้น้ำเนี่ยจะได้ผลไหมครับ แต่ก็น่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ต้องหาร่มยืนตีนะครับ นี่ผมอาศัยร่มไม้ ร่มยูคาลิปตัสนะครับ ยืนข้างหลังแล้วตี ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมเอาครับ แดดมันร้อนมากครับ แปดเก้าโมงนี่ โอ้โห ร้อนยังกับเที่ยงเลยครับ ทนไม่ไหวครับ <laughs> ครับ ลากใต้น้ำก็ลากแบบช้าๆ ลากแบบผิวดินมาเลยนะครับ ลากอาจจะลากยาวหรือลากเคาะๆมา แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เนี่ย ตีไปก็ ถ้าน้ำลึกปลามาอยู่กลางๆนะครับ ถ้าหมายโล่งๆแบบนี้ เราก็ลากมาเรื่อยๆนะครับ
กัดครับกัด เนี่ยกัดวิ่งวิ่งวิ่งสายวิ่งครับ วิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมรอหยุดก่อนนะครับ หยุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดส่วนนะครับ จุ๊บ มาแล้วครับ นี่ครับ ปลาช่อนข้างทางนะครับ แดดมันร้อนนะครับต้องหาที่หลบ ตีเอานะครับ นี่ครับ เก็บปลาก่อนนะครับ อากาศร้อนมากครับ ครับเดี๋ยวเราก็ต้องกลับกันแล้วนะครับ วันนี้ได้แค่สองตัวเองนะครับแดดร้อนมากเลยครับ ต้องหาร่มตี ตีผิวน้ำลากผิวน้ำไม่ค่อยกัดนะครับ กัดแต่ก็ไม่ได้ตัว เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นตีใต้น้ำเอานะครับ แต่อากาศก็ยังร้อนนะครับโอ้โห สู้ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปตกปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับ ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ